Made a glass the way you see through me. You know me better than I do. Can't seem to keep nothing from you. Nobody ever loved me like you do. I love to see me from your point of view.
สี่วัน
I'm getting used to receiving.
เอาล่ะ ตอนนี้เราจะไปหาข้าวกินก่อนเพราะว่าตั้งแต่มาถึงอ่ะก็สุ่มกันอยู่ในห้องทำงานแล้วก็ยังไม่ได้กินข้าวเลยนี่กินอะไรเนี่ยเออเออเอออ่ะงงนี่เอ้ยน่ารักโดนเขาไล่ค่ะหมดหมดแล้วเนาะหมดเวลาแล้วเนาะเออปิดครึ่งหัวแล้วยังวิ่งเข้าไปอยู่เลยนี่
นี่น่ากินที่สุดแล้ว
ถ้ามึงเลือกกูก็จะไม่เอาเฮ้ยอันนี้น่ากินอ่ะนี่
ชาเขียว
โอเคอันไหนดูน่ากินสุดอันนี้นะคะหน่อยได้เปลี่ยนเป็น
ไม่ใช่เป็นสุ่มปะ
สกุชชี่เออตอนแรกเมื่อกี้ถืออยู่ดีๆ
ยังไงไม่อะไร
คือคือความสุขกูจะมีอะไรนอกจากกาแฟกับมาม่า
กูเห็นมึงสุกหลายอย่างนะ
อย่าบ่น
กูพวกกูเนี่ยทุกไอ้เหี้ย
คนกลางดูเหมือนว่าจะเป็นมาม่ากูแล้วก็กาแฟกู
อืมของกูจ่ายโยเกิร์ตสองกับขนมหนึ่งชิ้น
ใครจ่าย
กูกูก็เงินกูอยู่กับมึง
ขอบคุณนะ
มึงก็ขยันถ่ายเหลือเกิน
อืม
กองชนกล้องแถวเนี้ยมันมีของเยอะมากเลย
แต่กูแดกคนเดียวไม่หมดนะไก่กูถ่ายสวยมาก
เอาไหมถ่ายให้
น่ารักว่าแบบอันนี้เป็น special menu ตอนนี้เรากำลังไปดิสนีย์แลนด์กันเมื่อกี้ไปแวะเอ่อแบรนดี้มานี่
อัปเดต Pop Mart เยอะๆนะ
เย่ผู้เสียสละ
Watch your young pilots. 为确保安全，执行任务期间请坐好。 Inside the vessel during your entire.
Hi.
อ๋อหมอม
รู้แล้ว อุ้ยมึง
แว่น
มึงแว่นโทเนี่ย
ตอบสีบาย
ตัวช้ามากตอนเนี้ยแบบไม่รู้สึก
เป็นยังไงบ้าง
ไม่น่าถาม
เอ๊ะได้แล้ว ควายมันคือควายเหรอ
ไม่มันเป็นกวาง
เออมัน แล้วมึงเอาอาป้ายไว้บนหัวทำไมก่อน
ก็อยากให้เขาเห็นว่ามันของใหม่
ชีอีกแล้ว ชีสองคนอีกแล้ว
呢個夏雪節真係完美。
โอ้ my god โอ้ my god
นี่แหละผู้กล้าสองคน
ปาด ผมไป
ไม่
ทำไม
ไปเลย
มา
แต่กูถ่ายรูปให้กูอยากเป็นตากล้อง
กูไม่อยากได้รูปไง
ไม่เอา เฮ้ยน้ำแอร์เมพังละ
นี่แหละนี่แหละ
นี่แหละ
อย่า อย่าอย่า เย่ Day three ที่ร้านมัทฉะ ไป Pop Mart มาแล้วเมื่อกี้ลืมถ่ายแต่ว่า นี่สาวก Toy Story ก็ที่ชาร์จ Care Bear ได้แค่นี้หมดแล้วก็เดี๋ยวไปดูสาขาอื่นต่อ ให้กี่นิ้ว หนึ่ง ตรงตอนนี้คือถึงแบบตรงทางแชกงแล้วแต่แบบฝนตกหนักมากก็เลย สุดท้ายได้ซื้อร่มนะคะแล้วก็ เก็บผม ยังไงเราก็ต้องได้ไหว้พระต้องได้มู นี่คือแบบหนักมากอะ
แต่ที่อะไรอยากถ่ายก็ถ่าย
อยู่วัดหวังตาเซียนแล้วแล้วก็ มาขอเรื่องการศึกษาซึ่งแน่นอนว่าทีน่าไม่ได้ขอ
ดีน่าไม่ขอ แต่ดีน่ามาขอความรัก
แหมอ๋อม
อ๋อมก็ขอแต่ขอทั้งคู่ไง
แต่คนที่ขอมากสุดแล้วไม่เสร็จสักที อืม
ไหว้สามทีด้วย
มันกะกลับไปแต่งงานเลยปะวะ อืม
อันนี้ด้วย
หืม หืม
อร่อย เฮ้ยแผ่นดินไหวแผ่นดินไหว อร่อย
เออกูเพิ่งกินลูกอมฮอนไปแสบมากนี้ประมาณหนึ่งทุ่ม
อร่อย
ออกไปเดินซื้อของกันเมื่อกี้ไปซื้อของมาแล้วหนึ่งแมตช์แล้วก็เอาของกลับไปไว้ห้อง ไหที่เราอีกแล้ว ไม่รู้จะกินอะไรก็
สวัสดีจ้ะ
นี่เรากลับมาแต่งหน้ากลับมาแต่งหน้าเพื่อออกไปถ่ายรูปอีกรอบ ประหลาดปะ
ตลาดดิ
อืมงงหน้าเต็มกว่าตอนเช้าอีกมั้งตอนนี้ จะเช็คเอาท์ออกแล้ว กับกระเป๋าน่าจะ หนักหกสิบโลได้ เดี๋ยวเอาของมาฝากไว้ข้างล่างที่ล็อบบี้แล้วก็เดี๋ยวไปช้อปปิ้งต่อค่ะ อย่าหยุดอย่าหยุดรอ มันตั้งแต่เก้าโมงตอนนี้จะเที่ยงแล้ว
ชิมหน่อย ใครซื้อให้เลยดิ
ไอซ์ไททีลาเต้
มึงดูมึงดูมึงดู อืมชาไทยอ่ะ หืม
อร่อยปะ
อืม
อร่อยเหรอ
เหนียวมาก
เหนียว อร่อยไหม อร่อยแบบแปลกๆอะมันแบบเป็นทาร์ตไข่แอมเค็ม
อันนี้ก็แปะ
เนื้อ อืม อืม
อ่า对
Okay, so beautiful girl.
เราไป เค สิบเอ็ด
哦，谢谢。
Thailand. <laughs>
เราจะไป เค สิบเอ็ด กันนะคะ
这里这里，
哦，OK OK，是这个吗？
对对，是这个这个。
行，我我跟这个查查这个就可以了呗。
嗯。
我 I'm
มากโอ้ my god อุ้ยอุ้ยอุ้ยเรือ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  Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday อร่อยไหม
เฮ้ย
อันที่เอามาแฮปมันมันบอกว่ากูไม่กิน
The best of the trip เลยมึง
อืม
อร่อยมาก
อร่อยมาก
มึงซื้อเถอะ
อืม มึงอร่อยมาก อืมอร่อยมากๆรู้แล้วมึง
มึงเทคเอาไว้ได้เหรอ
เฮ้ยมันอร่อยมากอ่ะ
ใช่ชิมเร็ว ชิมแล้ว
อืม เนี่ยบอกอีกกูไม่กินของหวานอ่ะอร่อยมากๆอ่ะ
จริงเร็ว
อืม กินเลยนะเกาหลีเขาเศร้าเนาะไม่ไม่กินด้วยกัน ไปเลย ถ้าแบบมึงไป มึงก็สบายเกินอะดูพวกกู อีกแล้ว กูก็บอกว่าเสีย เราขึ้นเครื่องมาแล้วเมื่อกี้โดน final call
แล้ววันนี้ขอลาไปก่อน พบกันใหม่ในโอกาสหน้า สวัสดีค่ะ
I love to see me from your point of view.